พี่น้องสวัสดี จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องสำหรับครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อย เพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว แม่หน่อยก็ได้พ่อเอกกับแม่หน่อยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเนาะพี่น้อง ประเด็นจั่งใดกะ เฮาฟังแล้วก็สำบายใจแล้วล่ะพี่น้องที่จริงมันบ่แม่นเรื่องที่ FC พากันเดาคาดคะเนเนาะ บัดนี้พ่อเอกกับแม่หน่อยออกมาชี้แจงแล้วเรื่องก็กระจ่างแล้วล่ะพี่น้องเรื่องนิดเดียว เรื่องแค่นิดนิดนิดแต่เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องใหญ่เอาสิเป็นเรื่องหยังจั่งใดก็ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า จั่งใดก็ขออนุญาตพ่อเอกกับแม่หน่อยเด้อ ที่ได้เอาคลิปนี้ มาเผยแพร่ก็อยากให้พี่น้อง ที่ยังบ่ได้รับรู้ก็อยากให้รู้ รายละเอียดเนาะพี่น้องก็สิบ่ได้เข้าใจผิดก็ขออนุญาตพ่อเอกแม่หน่อยเนาะเอา วิดีโอเอาเสียงคลิปนี้ออก แพร่กระจายให้ FC รู้ รับรู้รับฟังนำกันเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อเอาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้ะ
จากไอ้ฝั่งต้นบักม่วงนะครับ
ฝั่งแท็งก์น้ำ
ฝั่งไอ้น้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกันอยู่แล้วถ้าหันหน้าเข้าบ้านเนี่ย ถ้าหันหน้าเข้าบ้านนี่คือของผมจะอยู่ทางขวา อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางซ้าย แล้วก็ที่ที่สร้างบ้านเนี่ยคือว่า เป็นที่ที่ ได้ตกลงซื้อกันเรียบร้อยครับ เพราะว่าที่ สองฝั่งนี่ ผมมีพี่น้องสองคนเพิ่นให้คนละฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนั่นจั่งเป็นของอีกคนหนึ่งแต่ฝั่งนี้จั่งใดก็เป็นของผมอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ซื้อขายก็ฝั่งนี้ก็ยังเป็นของผมอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ ก็คือถ้าถมให้มัน ครบ ตามพื้นที่ ถมครบ
ที่ซื้อ
ตามที่ซื้อตามพื้นที่ที่ซื้อ ก็ เฮ็ดเป็นเขต เท่านั้น
เอารังวัดมาวัดแล้วก็เฮ็ดโฉนดค่ะ
ก็แล้วครับเพราะว่ามันบ่ได้มีหยัง แล้วที่เขามาโพสต์จั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC มาคอมเมนต์เว้าว่า จั่งใดแบบ
ผิดกันเรื่องที่บ่เฮ็ดให้มันเรียบร้อย
ผิดกันเรื่องที่มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่เดะครับเรื่องที่ผิดกัน
มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่จ้า มันเป็นเรื่องที่แบบว่าบอกกันเรื่องบ่ให้เอาหนังมาฉาย แล้วเขาก็เครียดเขาก็มาเผาป้าย แม่หน่อยก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
ก็แค่นั้น
แล้วบัดนี้ก็บ่คิดว่าเขาสิเครียดจนเอามีดมาฟันแม่หน่อย สิเอามีดมาฟันแม่หน่อย แม่หน่อยก็เลยไปแจ้งความมันเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะ
บัดนี้มันมีอีกบางช่องครับ ไปลงว่าไปลักมาลัยลักหยังลักไมค์อันนี้มันบ่เกี่ยว
มันบ่เกี่ยวดอกจ้ามันบ่แม่นเรื่องนั้น
เรื่องไมค์เรื่องลักเรื่องหยังนี่บ่ได้มาเกี่ยวกับอันนี้เลยครับ ผมเห็นอยู่ช่องหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่า เรื่องไมค์เรื่องขโมยมาลัยงัดบ้านงัดหยังโอ้ยอันนี้บ่เกี่ยวเลยครับตัวนี้คือบ่แม่นความจริงเลย
บ่แม่นเรื่องมาลัยแล้วก็บ่แม่นเรื่องไมค์แล้วก็บ่แม่นเรื่องที่จ้ะที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือ
มันบ่แม่นเรื่องที่นำครับ
เรื่องอย่างเดียวเรื่องเขามาเผาป้ายแล้วก็เขาสิเอามีดมาฟันแม่หน่อยอยู่ในบ้านจ้ะ
คืออันดับแรกสิเอาหนังมาฉายผมก็บอกว่าอย่าฉายหนังมันแม่นแนวบ่เรือนบ่ทันแล้วมันสิผิดเคสบัดนี้ผมก็ว่าแต่สิแล้วบัดนี้ก็ผมก็บ่คิดว่าสิเครียดปานใดเนาะผมก็แนมเบิ่งก็บ่เห็นท่าทางว่าสิเครียดบัดนี้ยามผมก็ออกไปงาน3 ทุ่มก็ประมาณ4 ทุ่มได้ยินแม่บ้านเพิ่นเฝ้าอยู่หั้นเพิ่นว่าจะเอาไฟมาจูดหม้องป้ายที่เขาเป็นรูปบ้านศรีสะเกษสร้างบ้านนั่นล่ะครับหน้าบ้านบัดนี้ผมก็แม่น้อยก็ไปแจ้งบันทึกประจำวันไว้บ่ได้ว่าสิเฮ็ดหยังดอกบันทึกประจำวันไว้ซื่อให้ตำรวจมาบอกว่าอย่ามาหาเฮ็ดแบบนี้มันบ่ดี
พวกคนคนนี้บอกบ่ได้ค่ะ
บัดนี้ก็เลยเครียดหรือจั่งใดก็บ่รู้ล่ะครับก็เลยออกมารอบสองมาโวยวายถือมีดถือหยังมาบัดนี้ก็เลยได้ไปแจ้งความอีกรอบหนึ่งนี่แหละครับ มันบ่ได้มีปัญหาเรื่องที่เดะที่เขาไปโพสต์เรื่องที่เนี่ยมันเครียดอีท่าใดบ่รู้บ่มีหยังสิว่าหรือจั่งใดล่ะไปโพสต์เรื่องที่ที่มันคนละส่วนกันเลยแหละครับ มันบ่ได้มีส่วนเกี่ยวกับเขาเลย มันของไผของมัน
และที่แม่หน่อยซื้อเอาเพราะว่าแม่หน่อยบ่อยากได้ของเขาฟรีๆแม่หน่อยก็เลยซื้อเอาซื้อเพื่อความสบายใจ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ไปเอาโฉนดไปเฮ็ดโฉนดให้ก็เลยถมตรงข้างหลังให้มันเป็นแนว เพื่อที่มันสิเป็นแนวให้มันครบเบิดทุกอย่างล่ะ
ก็อยากให้พี่น้อง
สิได้เอารางวัดมาวัดแล้วก็เฮ็ดโฉนดให้มันเรียบร้อย มันบ่มีปัญหาดอกค่ะเรื่องที่นั่นเพราะว่าแม่หน่อยก็รู้จักความอยู่คือแม่หน่อยต้องเฮ็ดไว้ให้ลูก ถึงถ้าแม่หน่อยบ่อยู่แล้วลูกสิอยู่แบบใดในเมื่อแม่หน่อยซื้อปากเปล่ามันก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ เงินแม่หน่อยจ่ายทุกบาททุกสตางค์แม่หน่อยก็อยากให้มันถูกต้องเพียงแต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นบ่ทันได้มีเวลาว่างไปเฮ็ดให้
แม่น้อยนั่น บ่อยากแบบบ่อยากมีปัญหานะถ้าจะให้ซื่อๆโอนให้เลยก็ย้านมันอันนี้เพิ่นก็ซื้อเอาถือว่าช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยปู่ช่วยย่าไปนำแต่ว่าคือว่าถ้าให้มันครบพื้นที่ถมข้างหลังอย่างว่านั่นล่ะครับถมครบพื้นที่แล้วก็เฮ็ดวัดออกมาก็เป็นโฉนดแต่ว่าตั้งแต่ตอนที่ผมมาอยู่นี่แล้วถึงสิซื้อบ่ซื้อฝั่งนี้ก็บ่เกี่ยวกับฝั่งอีกหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่เขามาโพสต์เนี่ยมันบ่แม่นอยู่แล้วมันคนละฝั่งกันอยู่แล้วนะครับ
สิมาตีกรอบให้แล้วมาบังคับข่มขู่ให้เราย้ายออกมันบ่แม่นค่ะ
มันบ่แม่น
คือคนมันผิดแล้วมันก็หาเรื่องหาข้อแก้ตัว
ครับเดี๋ยวจะหาว่า คือบ่ออกมาเว้ามาหยังนี่ครับ นี่ล่ะผมเคยเว้าไปแล้วเดะรอบหนึ่งตั้งแต่โดนๆแล้ว แต่ว่าบ่ได้เว้าอีก
พ่อเอกก็บ่มีความสบายใจก็เห็นคอมเมนต์มาหลายๆต่างๆนานาบัดนี้
ผมนี่บ่สบายใจยิ่งผมนี่หนักกว่าหมู่เลยล่ะครับ คอมเมนต์มาแล้วผม
คืออยากให้พ่อๆแม่ๆ FC เข้าใจแล้วก็
ครับ
บ่อยากให้มาเว้าไปแบบบ่อยากให้เม้นมาทั่วทีปอะค่ะ
ที่จริงมันบ่แม่นเรื่องใหญ่เลยครับนิดเดียวแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอารมณ์คนน่ะครับ คนน่ะเป็นคนอารมณ์บ่ยอมคนแล้วมาวู่วามน่ะ ที่จริงมันบ่ได้มีปัญหาหยังหลายเดะแค่บอกบ่ให้ไปฉายหนังข้างๆบ้านซื่อๆแล้วก็ ที่ช่องอื่นเอาไปลงว่ามีลักมาลัยลักหยังไมค์นี่ผมบ่เข้าใจว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไสตัวนี้มันบ่ได้มีเกี่ยวเลยเดะครับ การลักขโมยบ่มีเลย ผมเห็นไปลงอยู่ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้สบายใจครับ
คลิปนี้ก็คือพ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นก็คือสิเข้าใจอยู่เนาะค่ะว่าได้ชี้แจงออกไปแล้วอะค่ะพ่อเอกก็บ่สบายใจเพราะว่าพ่อเอกเป็นคนกลาง
บางคนบ่สบายใจ ผมนี่แฮ่งลำบากใจ ผมบ่ได้กินข้าวบ่แซ่บมาตั้งแต่มื้อวานนี้แหละครับผมปวดหัว
ที่จริงถ้าเขาเผาซื่อแล้วเขายอมรับว่าเขาผิดเนี่ยมันก็สิบ่มีปัญหาจ้ะแต่นี่เขาถือมีดออกมาสิมาฟันแม่หน่อย มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยาวค่ะ มันบ่มีอิหยังหลายเรื่องที่บ่แม่นดอกค่ะ
ที่จริงมันบ่มีปัญหาหรอกครับที่แรกน่ะมันแล้วไปแล้ว ผมก็มาบ้านแล้วไปแจ้งความบันทึกประจำวันซื่อๆว่าให้ตำรวจไปตักเตือนว่า มาเผา ป้ายของอันนั้น อยู่หน้าบ้านน่ะที่เป็นรูปสร้างบ้านน่ะครับ ก็บ่นึกว่าสิเป็น ถึงขั้นนั้นน่ะครับ ผมก็ จักสิว่าจั่งใดครับผิดตามผิดถูกตามถูกล่ะครับ
คือกล้องวงจรปิดก็มีค่ะไผผิดไผถูกตำรวจเพิ่นดำเนินคดีให้แล้วจ้ะ ถ้าเขาบ่ผิดอีหลีเขาก็บ่ถูกจับดอกจ้ะแต่นี่เขาก็ผิดนั่นแหละค่ะเขาก็เลยได้เป็นแบบนั้นคือหลักฐานมันมีเต็มๆ แต่ว่าแม่หน่อยบ่ปล่อยคลิปออกเพราะว่ายังเห็นแก่พ่อเอกอยู่ถ้าแม่หน่อยปล่อยคลิปออกไป สังคมก็สิได้รู้ว่าเขาเป็นจั่งใด แต่ว่าแค่คลิปนี้คลิปที่ว่าคุยอยู่ตรงนี้ก็คือสิพอสิให้พ่อๆแม่ๆ FC เข้าใจอยู่เนาะจ้ะ
อยากให้ผมคลิปนี้นี่ที่เว้ามาอยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รู้ว่า มันบ่ได้ผิดกันเรื่องที่ บางคนว่าผิดกันเรื่องที่มันบ่ได้แม่นผิดกันเรื่องที่เดะครับ ผิดกันจน แล้วเบิดทุกเรื่องแล้วจั่งมาโพสต์เรื่องที่ใส่เนี่ยครับ ผิดกัน แบบผมก็บ่เข้าใจกันนะ เพราะว่าเรื่องที่นี่มันบ่ได้เกี่ยวกันอยู่แล้วนะครับ มันส่วนคนละส่วน
เพราะว่าตอนจ่ายเงินแม่หน่อยก็บ่ได้ให้เขาเห็นเพราะว่าย้านพ่อแม่พ่อกับแม่เพิ่นน่ะลำบากใจเพราะว่าเงินก้อนที่แม่หน่อยสิจ่ายออกไปนี่เพิ่นก็ต้องเอาไปใช้หนี้ให้เขา
ส่วน
แม่หน่อยก็เลยบ่ได้จ่ายให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยคิดว่าแม่หน่อยนี่บ่ได้ซื้อ
แม่นครับเพิ่นสิว่าบ่ได้ซื้อ ก็พวกเพิ่นจ่ายบ่ให้เห็นก็จะว่าย้านเห็นแล้วสิมาเอาเงินเอาหยังจั่งซี้นะเพิ่นก็
มาบังคับเอาเงินนำเพิ่นจั่งซี้
เพิ่นสิเอาเงินไปใช้หนี้อยู่เพิ่นบ่อยากให้ บ่อยากให้รู้นะ เดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
เดี๋ยวสิบ่ได้ใช้หนี้ หนี้สิบ่แล้วจั่งซี้นะจ้ะ
ก็แบบนี้ล่ะครับ ตามนี้ล่ะ แล้วลูกเพิ่นก็บ่เข้าใจว่า ที่จริงก็ ถึงสิซื้อบ่ซื้อฝั่งนี้ มันก็บ่ได้แม่นส่วน มันเป็นพี่น้องสองคน มันก็เป็นของคนละส่วนอยู่แล้ว มันบ่น่ามาเฮ็ดแบบนี้ล่ะครับ ที่จริงน่ะ บ่น่าสิมาโพสต์ใส่แบบนี้ เฮ็ดให้คนอื่นเสียหายเข้าใจผิด ครับ แล้วคลิปนี้ก็อธิบายครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เข้าใจครับ คือสิ
พี่น้อง จั่งซั้นล่ะเด้อ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ หรือเพลิดเพลินจั่งใดกะ อย่าลืมเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตามประสาข้อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ อย่าลืมเด้อ ตามประสาข้อยเด้อพี่น้อง
หวัดดี
ฝากไว้จักคนแหน่เด้อ